คนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีทำไมตลาดหุ้นดันดีเศรษฐกิจยุคนี้เนี่ยคือแย่สุดเลยในรอบ100 ปีที่ผ่านมาหลายสถาบันให้ติดลบ 10% ด้วยซ้ำไปนะครับไม่ใช่แค่ไทยเลยนะเป็นอย่างนี้ทั้งโลกเลย สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับรายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกและก็มีสาระนะครับต้องบอกว่าคอมเมนต์ระยะหลังนี่มีเยอะมากเลยหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีทำไมตลาดหุ้นดันดีทุกอย่างดูจะลงหมดเลยแต่ทำไมหุ้นขึ้นเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้คือเศรษฐกิจทั้งโลกมันแย่หมดนะครับถ้ามองไปทางไหนก็ดูไม่มีปัจจัยอะไรที่มันบวกเท่าไหร่เลยนะครับเช่นอย่าง IMF เองเนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจยุคนี้เนี่ยคือแย่สุดเลยในรอบ100 ปีที่ผ่านมามาดู GDP บ้าง GDP เราก็ติดลบหลายสถาบันให้ติดลบ 10% ด้วยซ้ำไปนะครับมาดูยอดคนตกงานบ้างเขาว่ามีคนโอกาสตกงานสูงถึง10 ล้านคนหรืออย่างท่องเที่ยวก็ตามประเทศไทยเราเนี่ยจะมีคนมาเที่ยวในบ้านเราประมาณ40 ล้านคนต่อปีนะแต่ปีนี้เขาคาดกันว่าไม่ถึง10 ล้านคนนะครับปัจจัยมันดูแย่หมดเลยครับแต่ว่าทำไมหุ้นมันดีเอาดีเอานะไม่ใช่แค่ไทยเลยนะเป็นอย่างนี้ทั้งโลกเลยนะครับอันดับแรกเรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าตลาดหลักทรัพย์มันคืออะไรกันแน่นะครับตลาดหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันคือการรวมตัวกันของหลายๆบริษัทแต่บริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีความต่างอยู่เล็กน้อยคือว่า1เลยเขาต้องการระดมทุนด้วยการขายหุ้นบางส่วนให้คนทั่วไปสามารถมาเป็นเจ้าของได้ก็คือพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปซื้อหุ้นเขาได้เมื่อซื้อหุ้นเขาปุ๊บเราก็จะกลายเป็นเจ้าของร่วมกับเขานะครับทีนี้เนี่ยถ้าบริษัทสมมติชื่อกขคเนี่ยเติบโตขึ้นยอดขายมากขึ้นกำไรมากขึ้นราคาหุ้นก็มักจะสูงขึ้นมันทำให้เราเนี่ยมั่งคั่งขึ้นด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อบริษัทกำไรมันก็มีปันผลใช่ไหมครับปันผลก็ทำให้เราเนี่ยถ้าเราถือหุ้นใช่ไหมครับเราก็ได้ปันผลจากเขามาด้วยหลักๆก็คือ2เหตุผลว่าทำไมคนถึงไปซื้อหุ้นคำว่าซื้อหุ้นจริงๆคือซื้อบริษัทนะครับก็คือ1คือ capital gain นะครับก็คือราคาหุ้นที่สูงขึ้นกับ2ก็คือได้ปันผลนั่นเองนั่นคือคร่าวๆว่าตลาดหุ้นคืออะไรผมได้มีโอกาสฟังนักวิเคราะห์คนหนึ่งนะที่เป็นชาวต่างชาติเขาเปรียบเทียบเศรษฐกิจกับตลาดหลักทรัพย์เอาไว้ดีมากๆเลยนะเห็นภาพเลยเขาบอกว่าให้คุณนึกภาพคนจูงสุนัขครับคนเนี่ยเหมือนเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเดินไปทางตรงเนี่ย เราก็เดินไปสุนัขก็ไปทางนี้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าซุกซนไปซ้ายไปขวาไปหน้าวิ่งลอดขาเราบ้างแต่ก็ยังไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าคนก็คือเศรษฐกิจนั้นมีความเสถียรมากกว่าส่วนสุนัขแน่นอนก็มีความแปรผันมากกว่าผมว่าอันนี้เห็นภาพดีนะทีนี้เนี่ยการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งเคยได้พูดไปแล้วใน EP ก่อนมันจะมีหลักๆก็คือ3รูปแบบด้วยกันเป็นตัว V ลงเร็วขึ้นเร็วเป็นตัว U ลงแล้วก็กว่าจะขึ้นสักระยะหนึ่งแล้วก็เป็นตัว L ลงมาแล้วกว่ายาวเลยกว่าจะขึ้นนะครับนะเศรษฐกิจกับตลาดหลักทรัพย์มันควรจะขึ้นพร้อมกันตลาดหลักทรัพย์เนี่ยขึ้นเป็นตัว V ลงปุ๊บลงเร็วมากเลยแล้วก็แป๊บเดียวก็กลับขึ้นมาแล้วเป็นตัว V นะครับแต่เศรษฐกิจไทยเนี่ยอย่างแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็คาดกันว่าจะฟื้นตัวเป็นเครื่องหมายถูก ลงค่อยๆขึ้นซึ่งสวนทางกับตลาดหลักทรัพย์อย่างเห็นได้ชัดนะครับทีนี้เหตุผลที่เศรษฐกิจแย่แต่หุ้นทำไมยังดี ข้อแรกเลยก็คือบางบริษัทนั้นดีจริงๆครับต้องยอมรับว่าโควิด -19 เนี่ยมีผลกับหลากหลายบริษัทมากทำให้หลายบริษัทนี้แย่ไปหมดเลยนะครับแต่มีบางบริษัทบางอุตสาหกรรมที่ได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆเช่นเดียวกันเช่นเทคโนโลยี Amazon นะครับหุ้น Facebook Netflix พวกนี้ขึ้นโตซูมอย่างเงี้ยโตเอาโตเอาเพราะว่าอะไรเพราะคนอยู่บ้านมากขึ้นใช่ไหมคนก็ต้องประชุมผ่าน video conference ใช่ไหมครับซื้อของจับจ่ายใช้สอยไม่มีอะไรทำดูหนังอยู่บ้านเนี่ยครับหุ้นเหล่านี้ก็ได้รับอานิสงส์เต็มๆรายได้มากขึ้นนะครับหุ้นก็เลยโตไปด้วยหรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกยาหรือเวชภัณฑ์ทั้งหลายแหล่นะครับทำหน้ากากผลิตยาวัคซีนทำถุงมือยางพวกนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หุ้นเหล่านี้ดีจริงๆนะครับก็เลยเป็นการดันทำให้ตัวตลาดทรัพย์ยังยืนอยู่ได้ในจุดที่ค่อนข้างจะสูงนะครับข้อ 2 นักเก็งกำไรครับต้องเข้าใจว่าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหลักๆมันมีคนอยู่2กลุ่มด้วยกันนั่นคือนักลงทุนและนักเก็งกำไรลงทุนก็คือซื้อแล้วก็ถือยาวใช่ไหมปี 2 ปี 3 ปี 5 ปีเลยแต่เก็งกำไรก็คือเช่นอาจจะดูกันเป็นรายวันไม่กี่วันรายสัปดาห์บางคนรายเป็นรายชั่วโมงเลยด้วยซ้ำไปนะครับนะส่วนมากมักจะอยู่กับข่าวนะครับสังเกตสิข่าวดีหุ้นขึ้นข่าวร้ายหุ้นตกนะข่าวเช่นเริ่มผลิตวัคซีนได้หุ้นขึ้นนะครับตอนนี้มีคนติดเชื้อจากทหารชาวอียิปต์ใช่ไหมหุ้นตกอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ยมันก็มีคนเก็งกำไรอยู่กลุ่มหนึ่งจำนวนไม่น้อยเลยมันก็เลยทำให้ยังมีที่เรียกว่าการซื้อขาย volume อยู่มันก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยยังค่อนข้างอยู่ในจุดที่สูงจากการสำรวจพบว่าในช่วงประมาณเนี่ยช่วงโควิดมาเนี่ยคนเปิดพอร์ตหุ้นเพิ่มขึ้นถึง 300,000 รายด้วยกันเยอะมากนะครับนอกจากนั้นกว่าครึ่งนะอายุไม่ถึง30ครับแปลว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ให้ความสนใจกับการลงทุนมากขึ้นนะครับการเปิดพอร์ตหุ้นเนี่ยเดือนหนึ่งจะมีคนเปิดเพิ่มสัก100หรือ200บัญชีเท่านั้นเองแต่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนเดียวนะเปิดพอร์ต 1,000 บัญชีครับให้เห็นเลยว่ามันมีปัจจัยหลักๆก็คือเนี่ยคนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำหรือบางคนถูก lay off มานะครับได้เงินมาก้อนนึงทำอะไรดีเล่นหุ้นแล้วกัน <laughs> อยู่บ้านก็หาตังค์ได้นะครับมันก็เลยทำให้มีคนเปิดบัญชีมากขึ้นเงินก็เลยไหลเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์มากขึ้นนะครับข้อ 3 คนคิดบวกครับหรือคิดไปในอนาคตคนที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจำนวนไม่น้อยมักจะคิดไปล่วงหน้าแล้วนะครับเช่น6เดือนล่วงหน้า1ปีล่วงหน้าแต่ GDP จะกลับกัน GDP เนี่ยเป็นการมองไปในอดีตครับหุ้นมองไปในอนาคตใช่ไหมก็คือเช่น GDP 3 เดือนที่ผ่านมาไตรมาสแรกเป็นยังไงไตรมาส 2 เป็นอย่างไรคือมันต้องเกิดขึ้นแล้วถึงจะรายงานได้ใช่ไหมครับว่าติดลบไปเท่าไหร่กว่าจะถึงสิ้นปีเนี่ยโอ้โหอีกหลายเดือนใช่ไหมครับตัวเลขกว่าจะออกมาแต่คนลงทุนเนี่ยคิดไปละอีก6เดือนดีขึ้นถึง2เดือนดีขึ้นคำว่าคิดบวกหรือคิดไปข้างหน้าเป็นยังไงเช่นยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าโรงพยาบาลตอนนี้จริงๆหลายๆโรงพยาบาลที่ต้องรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวต่างชาติมาใช้โรงพยาบาลแต่ช่วงนี้ไม่มีใครมาใช้ได้เพราะมันปิดประเทศหมดจริงไหมแต่เขาก็คิดว่าแต่เดี๋ยวพอวัคซีนมาคนก็ต้องกลับมาอยู่ดีพอคนกลับมาเดี๋ยวกิจการก็ฟื้นฟูรายได้ก็เพิ่มเพราะฉะนั้นฉันชิงซื้อมันตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวอนาคตมันก็ต้องขึ้นอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างนะครับนะซึ่ง ถ้าเป็นนักลงทุนแบบคุณค่าจริงๆ เขาจะวิเคราะห์ลึกไปกว่านั้นก็คือว่าเขาต้องดูงบการเงินที่ออกมาทุกไตรมาสว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหม แล้วถึงค่อยตัดสินใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ 4 เงินไม่มีที่ไปครับ เช่น พอมาดูออมทรัพย์แล้วเนี่ย 0.5% จะฝากเงินก็ฝากไม่ลงเหมือนกัน พันธบัตรรัฐบาลก็ได้ผลตอบแทนน้อย จะไปซื้อหุ้นกู้ก็มีความเสี่ยง จะไปซื้อที่ดินสภาพคล่องก็ต่ำกว่าจะขายได้ไม่รู้อีกกี่ปี ทองก็ไม่เป็นเหมือนกัน เก็งกำไรไม่เป็นหุ้นก็แล้วกันวะ <laughs> สุดท้ายคนเข้าไปในหุ้นก็หลักๆก็นี่แหละครับก็คือ 2 อย่าง capital gain กับปันผล capital gain คือซื้อถูกขายแพงใช่ไหมก็คือคิดว่ายังไงอนาคตก็ดีกว่านี้แน่ๆ กับบางคนคือต้องการแค่นี้เลย คือแค่ต้องการแค่ปันผลครับ บริษัทไหนปันผลสม่ำเสมอ ไม่ต้องเติบโตมากก็ได้ ขอแบบไปช้าๆ แต่ปั๊มเงินออกมาสม่ำเสมอ 4% 5% ต่อปี ซึ่งมีนะครับ มีคนก็เลยเอาเงิน ไปคาไว้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้นมันยังทรงตัวอยู่ไม่ตกลงมามากนะครับ ข้อ 5 หลักการคิดซ้อนคิดมันคืออะไร มันคือคิดซ้อนคิดนั่นแหละครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณเนี่ยชอบทีมอังกฤษมากเลย แต่ดูทรงละถ้าจะเป็นแชมป์จริงๆเนี่ยบราซิลนึกออกไหมครับดูละใจชอบอังกฤษแต่บราซิลว่ะบราซิลคำถามคือถ้าคุณอยากได้รางวัล1ล้านบาท คุณจะเลือกอะไร อังกฤษหรือบราซิล คุณก็จะเลือกบราซิลจริงไหมเขาบอกว่านี่แหละคือการคิดซ้อนคิดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับกับหุ้นก็เหมือนกันมันจะมีการคิดซ้อนคิดอย่างนี้อยู่เช่น บางคนคิดว่าโอ้ช่วงวิกฤตแบบนี้ คนอยู่บ้านใช้ไฟมากขึ้น หุ้นโรงงานไฟฟ้าดีแน่นอน คิดว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งจะแห่กันมาซื้อหุ้นโรงงานไฟฟ้า ด้วยความฉลาดมากคิดซ้อนคิดไอ้คนนี้ก็เลยชิงซื้อไปก่อน ตั้งแต่ราคายังถูกอยู่ แล้วมันก็จะมีคนอื่นมาซื้อตาม แล้วก็มีบางคนคิดว่าหุ้นตัวนี้ยังไงก็มีแต่ขึ้นแน่นอนเลยเพราะจะมีคนอื่นคิดอย่างนี้เช่นเดียวกันคิดซ้อนคิดซ้อนคิดก็เลยทำให้อันนี้ดีขึ้นมายกตัวอย่างนะครับ ข้อ 6 ครับยังไงรัฐบาลก็ช่วยครับนักลงทุนหลายคนมีความคิดแบบนี้ครับว่าเฮ้ยยังไงต่อให้เศรษฐกิจแย่แค่ไหนแล้วยังไงรัฐบาลก็ต้องช่วยไม่ว่าจะช่วยด้วยนโยบายทางการเงินหรือการคลังก็ตาม การเงินก็เดี๋ยวอาจจะมีการปรับดอกเบี้ยถูกลงลดลงกว่านี้อีกเป็นไปได้นะครับพอลงดอกเบี้ยถูกกว่านี้เงินจะไปไหนเงินก็ต้องไปที่หุ้นไง มันก็เลยทำให้คนก็เลยซื้อหุ้นนะครับนะหรือนโยบายการคลังถ้าเศรษฐกิจแย่แบบนี้ยังไงรัฐบาลก็ต้องดูแลเช่นอัดฉีดเงินสร้างงานสร้างคนสุดท้ายเศรษฐกิจก็จะกลับมาดีเศรษฐกิจกลับมาดีตลาดหุ้นก็ดีมันก็เลยทำให้คนคิดว่ายังไงไม่มีทางแพ้ฉันไม่มีทางแพ้ได้คิดตอนนี้คนรู้สึกแบบนั้นอยู่นะครับนะถ้าเป็นอย่างที่ประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นอเมริกาคือเฮ้ยยังไงต่อให้เศรษฐกิจแย่แค่ไหนฉันก็พิมพ์เงินได้พิมพ์ออกมาพิมพ์จะเท่าไหร่ล่ะพิมพ์เต็มที่เลยอยากกดกี่ศูนย์นะศูนย์กดตึ้ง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 เท่าไหร่ก็กดได้แล้วมันก็อยู่ได้จริงๆด้วยที่ผ่านมาอยู่ได้นะครับนะมันก็เลยทำให้พอเงินออกมาเยอะๆพิมพ์ออกมาเยอะๆปุ๊บสุดท้ายเงินมันก็ต้องไหลไปไหนสักที่ถูกต้องไหมครับและโดยธรรมชาติเงินมันตรงข้ามกับน้ำใช่ไหมน้ำจากสูงไปต่ำใช่ไหมครับเงินจากผลตอบแทนต่ำไปสูงแล้วที่ไหนสูงอ่ะก็คือตลาดหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์และนั่นทั้งหมดนี้แหละครับรวมๆกันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม เศรษฐกิจแย่แต่ตลาดหุ้นถึงดี ทุกอย่างแย่ตกหมดเลย แต่หุ้นดันขึ้นครับ ถ้าถามว่าอนาคตหุ้นไทยหรือต่างประเทศจะเป็นยังไงบอกเลยว่าไม่มีใครทราบหรอกครับกระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็จะบอกไม่ได้เช่นเดียวกัน ถ้าไปถามเขาก็จะบอกว่าเขาบอกไม่ได้หรอกว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นยังไง แต่เขาพอจะบอกได้นะว่าอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเป็นอย่างไร ใช่ เพราะนี่คือลงทุน ลงทุนจริงๆ คือมันเป็นการมองระยะยาว ทีนี้ถ้าถามต่อว่าแล้วลงทุนยังไงในช่วงแบบนี้คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับ 3 อย่าง โจทย์ของคุณครับว่าคือคุณต้องการปลายทางคุณต้องการอะไร คุณต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่ต่อปี 2 สถานะการเงินของคุณเป็นยังไง และ 3 คือความรู้คุณมีแค่ไหน เช่น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้ด้านการเงินที่มาก บางคนก็อาจจะมีการลงทุนไปแล้วในบางช่วง ค่อยๆทยอยซื้อ เดี๋ยวรอมันมีสมมติมีการตกลงแรงๆสักหนึ่งครั้งก็ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งทีก็ได้นะครับ เพราะมีความรู้มากก็คือสามารถรอจังหวะได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้เก่งขนาดนั้น เป็นนักลงทุนทั่วๆไป ซึ่งมันคือทั่ว 90% ของคนทั่วไปอยู่แล้ว คุณก็ต้องอ่านเป็นลักษณะซื้อเฉลี่ยเอาก็คือ dollar cost averaging ก็คือซื้อมันเท่ากันนี่แหละ ทุกเดือนแบบไม่มีอารมณ์เลย ไม่ต้องมาคอยดูเลยว่ามันถูกมันแพงมันยังไงซื้อตลอดสม่ำเสมอไประยะยาว แต่ถ้าไม่มีความรู้เลยก็ไม่ควรลงทุน เพราะว่าถ้าลงทุนไปเงินคุณก็จะไปอยู่กับคนที่รู้มากกว่าอยู่ดี และถ้าคุณดูมาถึงจุดนี้นะครับยังไงคุณกดไลค์ให้เราหน่อย จะได้รู้ว่าคุณเนี่ยดูถึงจุดนี้จริงๆนะครับและไหนๆกดไลค์แล้วอย่าลืมกด subscribe กระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยถามคุณกันละกันครับว่า คุณคิดว่าอนาคตข้างหน้า ตลาดหุ้นจะเป็นยังไงเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรนะครับคุณลงทุนบ้างไหมและตอนนี้เป็นยังไงบ้างในแชร์ข้างล่างได้นะครับแล้วเจอกันคราวหน้ากับ Money Matters ครับโชคดีครับ สวัสดีครับ